โอ้ <laughs> ไม่ไหว <laughs> สวัสดีมื้อเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ่ะ มานั่งพักสักหน่อย นี่ คลุม ย่ามองเต็มตัวเลยอะ <laughs> บ่ไหวเด้อพี่น้อง เออ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเนาะ อุ้ย ทุกท่าน เดี๋ยวเจ๊จะให้ดู เนี่ยลิงงอน ลิงงอนมันเป็นอ่าผลไม้ป่าสีแดงๆเนาะเดี๋ยวเจ๊หยิบให้ดูเนาะ นี่ หยิบอันเดียวมันไม่ทันได้สุกเนาะเบิ่งแน่ เป็นลิงงอนไหม อันนี้กิโลละร้อยเนาะ กิโลละร้อยนะจ๊ะกิโลละร้อยร้อยยี่สิบนี่ก็ขายได้เนาะ แต่ว่าถ้าเจ๊ถ้าเจ๊เก็บเนาะ ถ้าราคาเพื่อนๆก็เนี่ยแหละร้อยหนึ่งเนาะอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เก็บไปขายเนาะ ไม่ได้เก็บไปขายดอก เก็บกินเองนะ เก็บกินเอง เพราะว่าลิงงอนเนี่ยมันเก็บยากนะพี่น้องนะ แต่ว่าเขายังไม่สุกนะจ๊ะ ยังไม่สุกมันเก็บยากนะผลไม้สีแดงเนี่ยที่อื่นไม่รู้เก็บง่ายไม่ง่ายนะแต่ที่เนี่ยน้อยมันมีน้อยเนาะ โอ้ตอนนี้เจ๊ก็มานั่งพักผ่อนก่อนอยู่ตรง อ่า ขอนไม้เนาะอืมก็เลยมานั่งดูดูนี่นี่ เงือดลาย โอ้ยเนาะแมงวันไหม ขอบคุณมุ้งของเจ๊พาเพลินเนาะ มันตอมตอมอีหลีเด้ <laughs> อาจจะรอช้าเดี๋ยวอันนี้เจ๊ก็มีอุปกรณ์มาแล้วจ้ะอ้าว สำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยเห็นนะจ๊ะจริงๆแล้วก็มีคลิปเก็บบลูเบอรี่เยอะเนาะ แต่อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ของเจ๊พาเพลินเอง ตักตักตักมันพอดีแต่ถ้าตรงเนี้ยเขา เบี้ยวเนาะเราก็ต้องตัดดัดให้มันดีๆเนาะ เวลาเราตักเราก็ต้องตัก เอามือ ปิดตรงนี้ไว้ด้วยบางครั้งน่ะเจ๊เคยสังเกตเห็นเนาะเห็นกับตัวเองนี่แหละ คือเราตักเข้าไปเนาะเราไม่ได้ปิดช่วงตรงเนี้ยคือมันไหลออกอ่ะ <laughs> เจ๊ก็ว่าเอ๊ะทำไมเจ๊ตักไม่เต็มสักทีนะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเวลาตักนะ จะต้องเอามือ ปิด ฝาตรงนี้ด้วยอ่ะปิดฝาตรงนี้นิดหนึ่งก็ยังดีค่ะกันไม่ให้มันไหลตกออกมาคืนเพราะว่าเวลาเราตักเราตักแบบนี้เนาะตักแบบเนี้ย แล้วมันจะต้องหงายแบบนี้ให้ให้ผลไม้มันมันลงมาในในข้างล่างเนี่ยเนาะ ทีเนี้ย เออ มันยังไม่ทันได้ลงเจ๊ก็หันไปอีกทีหนึ่งไอ้ที่ตักมาแล้วมันร่วงหมดเจ๊ก็ว่าเอ๊ะทำไมเจ๊ตักไม่เต็มสักทีนะเจ๊ก็ โอ้ เนี่ยนะ ถ้าเราไม่รู้เราก็หัดทำเอานี่แหละเนาะไปเดี๋ยวเจ๊ไปสาธิตการตักแบบเน้นๆให้ดูนะคะวันนี้เนาะ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจเก็บได้ประมาณสิบห้ากิโลสิบเจ็ดกิโลได้ประมาณนี้โอเคแล้วสำหรับวันนี้เนาะ ก็ เดินกันไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเดินไปเรื่อยตามป่าตามเขานี่แหละ ก็ไปสำรวจดูว่าตรงไหนมีไม่มีเนาะ เอ่ออย่างที่พี่ๆเขามาจากเมืองไทยมาเก็บอะไรเงี้ยเจ๊ก็เห็นใจนะเพราะมันเป็นมันเป็นงานหนักนะ เออเห็นแต่ว่าเออเหมือนมาแล้วได้ ได้เงินกลับบ้านไหมบางท่านก็โชคดีก็ได้เยอะบางคนก็ได้เท่าตัวเท่าทุนที่กลับไปเนาะมันอยู่ที่แรงเราสามารถเก็บได้มากน้อยขนาดไหนนะคะทุกท่าน เอ่อ ถามว่าเป็นงานง่ายไหมสำหรับตัวเจ้งานไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าอืม บางท่านก็มา แบบอยากมาหารายได้เพิ่มเนาะ เอ่อแต่ตามที่เจ้มาอย่างเงี้ยเจ้ก็อยากมาที่ป่าด้วยเนาะแล้วก็ เนี่ยเจ้เป็นคนอยากชอบเข้าป่ามากแล้วถ้าถ้าทุกท่านที่ติดตามเจ้มานานๆนานๆแล้วเจ้ก็จะมีแต่คลิปที่อยู่ในป่าเนาะเพราะว่า เก็บเห็ดเอย ถ่ายบรรยากาศในป่าในอะไรอย่างเงี้ยเออเจ๊ชอบไปนะคะก็ตอนนี้ก็นั่ง นั่งใกล้หายเหนื่อยแล้วก็นั่งบ่นๆอยู่ตรงนี้นะ <laughs> โอ้ส่วนงานประจำที่เจ๊ทำอยู่ก็เนาะ ตอนนี้ก็พลัง พลังผู้ช่วยพยาบาลก็เริ่มจะจะท้อจะถอยลงถดถอยลงนะไม่ใช่ท้อนะคะแต่ว่า เอ่อพลังมันน้อยลงอะค่ะแล้วก็ คือเรารุก คือเราเราเรารอกลุ่มที่แบบไป เอ่อ ไป holiday ค่ะกลับมาอาทิตย์สองอาทิตย์หน้านี้เนาะก็จะได้มารวมตัวกันแต่ว่าเราก็จะเรียกประชุมประชุมอะไรเงี้ยเนาะ เอ่อคือ ท่านที่เขาบุกงานมานานอย่างเงี้ยคือพลังหมดจริง แรงหมดเนาะ เออเพราะว่าสู้มาหลายปีแล้วเนาะ <laughs> สู้กันมาหลายปีเพราะว่าเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีเวลาพักได้ก็ เอ่อพักกันด้วยเนาะทุกท่านเนาะเวลาเราเป็นอะไรมาเราป่วยเราไม่สบายมันไม่คุ้มนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกท่านจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไป เอ่อตักต่อกันเลยค่ะ เอาสิตักจังใดนี่เปียกป้านี่ไหม ฝนตกพร่ำๆมาอยู่ อุ้ยนี่ บักหลายนึงนี่ เอา ตักไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ จะทำคลิปให้ดูตอนฝนตกนี่แหละค่ะทุกท่านจ๋า
มันเปียกมันตักยากตักยากขนาดนี้ค่ะ เนี่ยการตักที่ถูกวิธีนะจ๊ะต้องตักแล้วก็เอามือปิดตรงนี้ไว้ด้วยจ้ะนี่แล้วก็รูดออกมาเนาะปิดตรงนี้แล้วก็ต้องหงายอันนี้ก่อน เนาะหลายๆท่านก็คงตักเป็นนั่นแหละแต่ก็มีหลายท่านที่ ยังไม่ไม่เห็นเนาะการตักบลูเบอรี่เนาะ โอ้ยเปียกอีก วันนี้ฝนตกบลูเบอรี่ก็เลยเปียกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าบลูเบอรี่เปียกหลายขนาดนักค่ะ เปียกเกิน เปียกอย่างนี้ เราก็จะร่อนยากนะจ๊ะ โอ้ยหลายเลย ฝนจ้าฝนตกทำไมจ้า ตกเฮ็ดหยังเนาะ คือมาตกตอนกลางคืนมาตกเฮ็ดหยังยามนี้ แต่ตกก็ดีนะแมงวันไม่เยอะดี แมงวันหายแล้วนี่หายไปไหนกันเนาะ ตกหลุม ตกหลุมตกหลุมข้าง
เอาค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ ไปนั่งร่อนกันแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันสิบ่ทันเอาได้อจ้ะเด้อ ฟ้าเริ่มจะครึ้มครึ้มแล้วจ้า จักสิไปเริ่มตักทางใดก่อนละ ตักทางนี้ก่อน แล้วก็ค่อยปีนขึ้น เริ่มต้นตักไม่ถูกพี่น้องจ๋า พยายามไม่เหยียบ ต้นบลูเบอรี่อะค่ะ แต่มันก็ยากที่จะหลบหลีกเนาะ เพราะว่ามันหลายขนาดเลยนะต้นบลูเบอรี่ก็ได้ ลูกไม่เยอะนะแต่ต้นเยอะเด้อ อย่าเข้าใจผิดพี่น้อง มันอยู่ใต้ใต้นะมันอยู่ใต้ต้นนะ ใต้กิ่งไม้เพีย มันต้องแหวกหา มันต้องแหวกหา ใต้พุ่มไม้นี่ อ่ะ อ่ะมาค่ะเรามานั่ง ร่อนกันค่ะเดี๋ยวจะบอท่านแล้ว มาร่อนมาร่อนจ้า โอ้ทางนู้นนะใหญ่มากเลยนะ แต่มันเปียกเอาไว้ร่อนทีหลัง อ่ะมาร่อนจบคลิปกันแล้ว โอ้ได้เยอะพอละมั้งนี่ครบยัง ครบยัง <laughs> ครบยังทุกท่านจ้า
ยุงเยอะไม่มีแดดเลย
ตรงนู้นนะมันใหญ่เนาะ ลูกใหญ่
ไปร่อนฝั่งนู้นไป ไปนั่นลงๆนะ
ไปร่อนตรงโล่งๆใช่ไหม
เธอตัวเองไป ตัวเองไปร่อนตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะดันไปมาครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวไปร่อนตรงนู้นเพราะว่าตรงนี้มันแมงมาเยอะมากดูเต็มหัวเลย <laughs> ขำแต่ว่า เก็บเก็บไปฝนมานี่พี่น้องจ๋าเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่ได้เอาร่มมา ฝนเลยไม่เยือนเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาจริงนะวันไหนเอาร่มมานะ บ่ยันเด้ ฝนบ่ตก วันนี้ไม่เอามาเป็นไง ตกฉลองเลยจ้ะ เพราะเป็นยางดอกเนาะ สวยจริงๆนะดูสิ สวยมาก พี่น้องเห็นเห็นบ่ นี่เต็มหัวเบิร์ด วันนี้ว่าจะเอามุ้งใหญ่ๆมา พอดีเขาโทรไป เจ๊ก็ฝ่าวหลายเจ๊ก็ลืมมุ้งหมอนเบิร์ด <laughs> ฝ่าวหลาย ค่อยลืมมุ้งแม่ โอ้ยเนาะ มุ้งเจ้าหญิง <laughs> ลืมมุ้งเจ้าหญิง ว่าจะเอามากางแบบใหญ่ๆอ่ะเอามากางแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ โอ้โห ยุงแมลงนี่ โอ้ยเข้าป่าอีกแล้วเข้าป่าอีกแล้วเนาะ อีกลอยเอ้ย ล้ายังน้อง น่าจะเริ่มล้าแล้วนะ <laughs> แต่พรุ่งนี้เข้ามาอีกไหมเข้า <laughs> ไม่เป็นไรล้าตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำนอนทุกท่านจะนอนนอนเนาะ เนี่ยร่อนที่ป่าให้มันเสร็จเสร็จแล้วก็ไปบ้านไม่ต้องทำอะไรละ ล้างกล่องแล้วก็คว่ำไว้ มากันเลยจ้ะ อยากให้มาเก็บหลายหลายเนาะ ใครมาเบิ่งคลิปเจ๊ก็บอกว่าอยากมาเก็บหลายหลายเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามา ติดตามเนาะขอบคุณหลายหลาย ก็บ่มีหยังดอก ช่องนี้ก็ได้พาเข้าป่า พาเที่ยวชมป่าจ้า เป็นจังซี่ละค่ะ พาไปเที่ยวบ่บ่ค่อยได้ไปเที่ยวดอกค่ะ แต่ถึงเวลาไปเที่ยวเที่ยวอยู่นะ <laughs> เอา เอา ทำไม ทำไมถึงทำร้ายข้าอย่างนี้ นั่งตากแดดเอาเอามา มาตอมมาบาดนี้แดดมาแล้วมาตอมมา เอา เอาตัวเปียก แดดออกฝนตกโอ้ยยังนี่ ทำตัวไม่ถูกเด้อ ตัวเองเขาเห็นนะกองบลูเบอรี่ตรงนั้นตัวเองเห็นปะ นั่นอ่ะมันคว่ำอยู่ตรงนั้นอ่ะ สงสัยว่ามีคนมาเก็บแล้วก็ ถังน่าจะคว่ำอะไรสักอย่างน่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง น่าจะถังหรืออะไรสักอย่างคว่ำน่ะเจ๊ว่านะ เออเยอะอยู่นะ <laughs> เจ๊เห็นเยอะอยู่นะ เหมือนเจ๊ทำตกวันนั้นเลยอ่ะ เยอะกว่านั้นอีกนะกองอยู่เอเล่อยู่ แต่ลูกมันใหญ่อยู่นั่นปุ่นลูกใหญ่ขนาดเลย อยากจะเปิด หน้าแล้วนั่งร่อนมากเลยเนี่ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยตอนนี้
ไม่ใช่บอกเรียกกัน
ฮะ อย่าว่าเนาะหลายท่านเขาก็ติดใจการร่อนของเราอยู่เพราะว่าเราทำสะอาดเนาะ เราทำสะอาดอยู่ ใช้เวลาร่อนเยอะ เจ๊กับน้องสาว เจ๊เฮ็ด สะอาดอยู่น้องสาวบ่ฮู้ว่าเฮ็ดสะอาดอยู่บ่ เห็นเป็นฝ้าวหลายหั่น อุ้ยเนาะหนีนะ ผลนะ ดำลายด้วยจ้าอ่ะ ไปจ้าทุกท่านจ้าคลิปนี้ก็ เราจะลากันไปอีกแล้วนะจ้าทุกท่านจ้า ไป โอเคนะจ้า ไว้ไม่เจอกันคลิปต่อไปนะดูทางนู้นเขาฟินมากดู <laughs> เฮ้ยนั่งกินเหรอเมื่อไหร่จะเต็มถัง นี่ ดูทางนี้ นู่นนั่งดู <laughs> นั่งกินอย่างเดียว <laughs> น้องสาวน้องสาว ก็นั่งกินเนาะ นั่งชิมมั่งอะไรบ้างเนาะเวลาเก็บก็ไม่ได้ชิมเลยทุกท่านจ๋า อะไรอะ
ไม่ใช่มันจะเละหรือวะ มันไม่ใช่ไม่ได้
สงสัยฝนตกมั้ง อันนั้นแยกต่างหากไหมอะ ฝนมันตกอะพี่น้อง สงสัยต้องแยกถังไว้ก่อน ใส่ถังน้อยๆโอ้ยเนาะแดดเนาะได้จังแมน
ยุงหายเลยเนี่ย
อุ้ยเนาะทีนี้
ยุงยุงไปเลยแต่ร้อนแทนแล้ว
ฮะ ร้อนเกินยุงยุงกับยุงตอมไม่อยู่แล้วตอนนี้จะเป็นยุงตักแดดเดียวแล้วบาดนี้ขึ้นไปเบิดแล้ว งึดลาย นี่แล้วเราก็เทแบบนี้เนาะ ฝนมันตกไหมโอ้ งึดลาย ฝนตกก็อย่าไปเข้าเก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันบลูบุหรี่มันบ่งามมันสิเละน่ะนะ แต่ว่าคันผู้ใดเอาไปเฮ็ดแยมมันก็เฮ็ดได้อยู่ นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคนะโอ้แดดร้อนมากเลยจ้าขอตัวจบลง เพียงเท่านี้นะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งนะจ๊ะเพื่อติดตาม คลิปต่อไปของเจ้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ